กลับมาติดตามรู้ทันน้ำนะคะวันนี้ยังคงติดตามการแก้ปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลค่ะซึ่งสิ่งหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีกำชับมากที่สุดก็คือการก่อสร้างประตูระบายน้ำและแนวป้องกันน้ำท่วมที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนที่น้ำจะมานะคะไปติดตามจากรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาติดตามสถานการณ์น้ำกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ หรือกบอ.เพื่อติดตามความคืบหน้าแผนงานและโครงการต่างๆที่ได้มอบหมายไปก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะการพร่องน้ำในเขื่อนทำได้ดี ส่วนการขุดลอกคูคลองนั้นแม้จะมีบางส่วนอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่หากดูจากความก้าวหน้าเมื่อฝนมาก็คาดว่าน่าจะรองรับได้ค่ะส่วนสิ่งก่อสร้างอย่างเช่นประตูระบายน้ำที่กำลังก่อสร้างได้สั่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบปรับวิธีการทำงานโดยจะต้องดึงในส่วนที่มีความสำคัญขึ้นมาทำงานก่อนที่เหลือเราต้องพูดคุยประสานงานกันระหว่างกบอ.กับศูนย์ที่อยู่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงอื่นๆเพื่อแก้ไขปัญหากรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแนวทางแก้ปัญหาพื้นที่ลุ่มน้ำค่ะ
เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงปิดเขื่อนนเรศวรและทรงเยี่ยมราษฎรบ้านหาดใหญ่ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับงานชลประทานว่า ควรพิจารณาโครงการและก่อสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์อย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตลุ่มน้ำแควน้อยตอนล่าง และสามารถจัดหาน้ำสนับสนุนโครงการชลประทานพิษณุโลก โครงการชลประทานเจ้าพระยาใหญ่ ให้ราษฎรสามารถเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ลุ่มน้ำแควน้อยเป็นลุ่มน้ำสาขาทางฝั่งซ้ายของลุ่มน้ำน่าน มีต้นน้ำอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอชาติตระการและอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก โดยมีพื้นที่เกษตรกรรมกว่า 200,000 ไร่ ซึ่งทุกปี จะประสบปัญหาอุทกภัยในฤดูน้ำหลากและขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง กรมชลประทานจึงเริ่มดำเนินการก่อสร้างเขื่อนแควน้อยบ้านเขาหินลาด เป็นอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ เก็บกักน้ำได้ 769 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2552 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามเขื่อนนี้ว่า เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ ที่ช่วยเหลือราษฎรแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งได้อย่างยั่งยืน
รอบรู้กับสบอช.วันนี้ค่ะจะพาไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองซึ่งพวกเขานะคะถูกน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีวันนี้เขาจะมีวิธีปรับตัวอยู่กับน้ำกันอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
บ้านไม้ยกพื้นสูงประมาณ2เมตร50เซนติเมตรขนาด30ตารางวาปลูกอยู่บนพื้นที่หมู่ที่6ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเป็นบ้านต้นแบบที่ปลูกหนีน้ำท่วมเพราะงบประมาณที่จะใช้อยู่แค่ประมาณ 300,000 บาทครับ อำนาจคล้ายสิทธิ์เจ้าของบ้านเล่าว่าหากน้ำท่วมในปีนี้เท่ากับปีที่ผ่านมาบ้านของตนเองที่ปลูกขึ้นมาใหม่จะไม่ถูกน้ำท่วมและสามารถอาศัยอยู่ได้เหมือนคนปกติ เนื่องจากการปลูกบ้านในครั้งนี้จะใช้ระดับน้ำท่วมปีที่ผ่านมาเป็นเกณฑ์แล้วยกพื้นบ้านให้สูงกว่าน้ำอีกประมาณ1เมตร อุปกรณ์ในการปลูกบ้านก็จะเป็นไม้เก่าส่วนดินที่ถมเป็นพื้นนั้นก็เพื่อไว้สำหรับการวางสิ่งของหนีน้ำ การปลูกบ้านในลักษณะนี้ลดอัตราเสี่ยงที่บ้านจะพังถล่มน้อยกว่าการดีดบ้านด้วยครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็บางบ้าน ก็มีการเตรียมตัวมีการทำบ้านให้สูงขึ้นมีการถมที่ บางบ้านก็ มีทุนทรัพย์หน่อยก็ถมดินให้สูงปลูกบ้านให้สูงขึ้นดีดบ้านให้สูงขึ้นอยากให้ทางรัฐบาล เข้ามาช่วยเหลือให้เหมือนให้เหมาะสม กว่าที่เป็นอยู่
การปรับตัวและเรียนรู้ที่จะอยู่กับน้ำในช่วงน้ำท่วมเป็นหนึ่งวิธีที่ชาวบ้านตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกนำมาปรับใช้และนี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้พวกเขาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติแม้จะถูกน้ำท่วมก็ตามครับ เสกสมแจ้งจิตรายงาน
ช่วงนี้อากาศคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนะคะและบางพื้นที่จะมีฝนตกหนักอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ได้นะคะคุณผู้ชมก็จะต้องติดตามการแจ้งเตือนภัยเป็นระยะด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะเรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งมาฝากกันเช่นเดิมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์น้ำไปพร้อมๆกับเราได้ที่นี่ในรู้ทันน้ำหลังข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ